สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันอังคารนะครับ ที่สองนะครับ กุมภาพันธ์นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลาในขณะนี้ก็ เจ็ดนาฬิกานะครับ สิบสาม นาทีนะครับ ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ ประเทศออสเตรเลียนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีนะครับประเด็นนะครับ ที่เป็นนะครับ hot นะครับ hot of the town นะครับ แล้วก็เรียกว่ามานะครับ ปลุกกระแสนะครับ ในวงการคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับในเรียกว่า หลายท่านก็คงจะนะครับ ได้รับกระแสข่าวนี้ไปบ้างแล้วนะวันนี้ผมก็จะตามไปแกะรอยนะครับ นั่นก็คือนะครับ ประเด็นข่าวร้อนแรงของนะครับ Elon Musk นะครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับ ใน chat room ครับหรือว่า group room Clubhouse นะครับออนไลน์นะครับ ซึ่งนะครับก็นะครับมีนะครับบทสัมภาษณ์นะครับที่นะครับ น่าจับตามองและก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่จะหยิบโยงเข้ามานะครับ เรียกว่าจะทำให้ตลาดคริปโตและนะครับราคา Bitcoin นั้นนะครับมีการเคลื่อนไหวอย่างไรนะเดี๋ยวเราตามไปแกะรอยฟังคลิป และผมจะมานะครับจับประเด็นนะครับว่าสิ่งที่Elon Musk นั้นพูดนั้นมีใจความสำคัญและมีไฮไลท์อย่างไรบ้างนะครับและช่วงท้ายครับอย่าพลาดนะครับ เราจะมาวิเคราะห์นะครับราคา Bitcoin นะครับ จากเมื่อวานนี้และก็วันนี้นะครับว่านะครับมีความเคลื่อนไหวนะครับและจะมีแนวทางนะครับ indicator นะครับ บ่งชี้นะครับว่าจะวิ่งไปในทางทิศใดในวันนี้และสัปดาห์นี้นะครับ ตามไปแกะรอย Elon Musk และราคา Bitcoin กันครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรนะครับ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ และก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้านขวามือด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ Fundamental นะครับ ปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็ในด้านของ Technical Analysis นะครับ ก็ สำหรับช่วงแรกนี้นะครับ เราจะเข้าไปนะครับ ฟังนะครับคลิปเสียงนะครับ ผมมีคลิปเสียงนะครับของ Elon Musk นะครับ ที่นะครับให้สัมภาษณ์นะครับ ในการ เขาเรียกอะไรเป็นออนไลน์นะครับออนไลน์แอปนะครับที่ชื่อว่า Clubhouse นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีคนที่เข้ามาร่วมนะครับ ฟังแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมใน Clubhouse Meeting เนี้ยก็ประมาณเป็นพันๆคนเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะฟังคลิปสดๆนะครับฟังคลิปเสียงนะครับ แล้วผมจะจับประเด็นนะครับไฮไลท์นะครับ จับประเด็นสำคัญนะครับว่าอีลอนนั้น ได้พูดนะครับอะไรออกมานะครับ แล้วส่งสัญญาณอะไรให้กับตลาดคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ราคาบิตคอยน์เราหรือไม่ เราไปฟังคลิปสดๆกันครับ
<laughs> Well, um, yeah, I gotta watch what I say here. Some of these things can really move move the market. Um, so, first of all, I should say, like, um, m- many friends of mine have tried to convince me to uh, get involved in Bitcoin for a long time, like when it first just popped, you know, popped out there. Um, and, you know, a friend of mine, Bully, he, he actually had Bitcoin cake, a cake that was like had a bit sort of Bitcoin symbol on it, and he fed me a slice of Bitcoin cake in twenty thirteen. So, I mean, clearly I should have at least bought, bought some Bitcoin eight years ago. <laughs> Like, what, what more do people need to do? You know, like, Jesus, talk about being late. Talk about being late to the party. Um, um, so I'm a little slow on the uptake there. Uh, uh, my apologies. Um, but I, I, and, and I think about it a fair bit, but I, I do at this point think Bitcoin is a good thing. Um, and, um, so I am a supporter of Bitcoin, uh, uh, you know, you know, like I said, late, late to the party, but I am a supporter of Bitcoin. Um, and I think it, Bitcoin is really on the verge of getting, um, broad acceptance by sort of the conventional, uh, finance, uh, people, you know. So, um, yeah, I think so. You know, I, I don't have a strong opinion on, on other cryptocurrencies. I mean, I, I occasionally I make uh, jokes about Dogecoin, um, but, but they are, they are really just meant to be jokes. Um, but I, I like Dogecoin is made as a
ครับ ในคำสัมภาษณ์นะครับที่ Elon Musk นะครับให้สัมภาษณ์นะครับออกมานะครับ ก็จับประเด็นหลักๆได้หนึ่งคือเขาย้อนกลับไปเมื่อ แปด ปีที่แล้วนะครับว่านะครับเขานะครับ มีงานเลี้ยงวันเกิดครับและเพื่อนเขานะครับกลุ่มเพื่อนๆเขานะครับที่สนใจในตลาดคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เป็นนะแฟนคลับของ Bitcoin เนี่ยก็พยายามจะมาโน้มน้าวเขานะครับให้มีส่วนร่วมใน Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับแต่เขาก็ไม่ได้สนใจนะครับ จนนะครับในวันเกิดของเขานะก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับเอาเค้กวันเกิดมานะครับ เป็นรูป Bitcoin ครับแล้วก็ตัดเค้กนะครับชิ้นหนึ่งส่งให้เขานะครับซึ่งนั่นทำให้เขารู้สึกว่านะเป็นสิ่งที่นะครับจดจำแล้วก็เซอร์ไพรส์มา จนถึงวันนี้เขารู้สึกว่า เขาควรจะนะครับซื้อนะครับ Bitcoin หรือว่าถือ Bitcoin ตั้งแต่ แปด ปีที่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่านะครับ I am a supporter of Bitcoin. I am late to the party, but A supporter นะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะมาสายนะครับในงานปาร์ตี้นะครับแต่เขาก็ยังจะสนับสนุน Bitcoin นะครับ supporter นะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับ ส่งสัญญาณนะครับ ส่งสัญญาณว่าอะไรนะครับ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่านะครับ the Bitcoin is on the verge of getting broad accepted by conventional financial people นะครับตรงนี้เขาบอกว่า Bitcoin อ่ะมันใกล้แล้วครับ ใกล้จะสุกงอมนะใกล้จะเป็นที่ยอมรับนะของผู้บริหารระดับสูงนะครับ และก็นะครับจะนะครับเข้าสู่นะครับระบบแบบแผนนะครับของผู้นะครับอยู่ในวงการเงินนะครับหรืออยู่ในเอ่อเขาเรียกอะไรการบริหารจัดการลงทุนหรือเอ่อผู้บริหารจัดการการเงินนะครับระดับสูงนะครับเขาบอกว่ามันใกล้แล้วครับ มันใกล้จะสุกงอมมันใกล้จะถึงเวลาที่จะเข้าสู่ระบบหรือแบบแผนนะครับในนะครับโครงสร้างการเงินนะครับ ตรงนี้ก็น่าจับตามองมากนะครับ นี่คือประเด็นหลักๆนะครับที่นะครับ Elon Musk ให้สัมภาษณ์นะครับ แล้วก็นะครับพูดออกมานะครับในนะครับ online application meeting นะครับใน Clubhouse นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าสิ่งที่ Elon Musk พูดนั้นนะครับ จะสร้างแรงกระเพื่อมนะครับ หรือจะทำให้ Bitcoin นะครับ วิ่งพุ่งขึ้นสูงหรือไม่ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ครับ โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าอาจจะต้องใช้เวลาสัก สองสาม วันหรือประมาณสัก หนึ่ง สัปดาห์ เรียกว่าจะทำให้ตลาดนะ pick up นะครับ หรือว่ามีการแลมีแรงกระเพื่อมในการซื้อนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ วิเคราะห์ราคา Bitcoin ในวันนี้กันนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ก็ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับจะใช้บริการนะครับ ห้องนะครับ Crypto Signal นะครับ ซึ่งผมนะครับได้มีห้องพิเศษนะครับในห้อง ไลน์ กลุ่ม ไลน์ นะครับพิเศษนะครับ สามารถนะครับรับส่งรับนะครับสัญญาณเข้าซื้อนะครับ และก็ขายนะครับของ Bitcoin นะครับอ่าแล้วก็จะมีการอัปเดตนะครับ ความเคลื่อนไหวของราคา Bitcoin ในห้องนั้นนะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ แล้วก็นะครับตรงนี้เป็นบริการที่สามารถนะครับสามารถใช้ได้เป็นรายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เป็นรายปีก็ได้นะเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ตอนนี้นะครับก็นะครับผมนะครับมีนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับในช่วงนี้นะครับก็ผมจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถนะครับทักไลน์มาคุยได้นะครับในห้อง Crypto Signal นะครับ วันนี้ก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับลดให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลดให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รีบทักไลน์มาคุยกันนะครับ ก่อนที่ราคาจะกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ห้อง Crypto Signal นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากรับสัญญาณนะเข้าซื้อขายเข้าทำกำไร เข้าทำเก็บกำไรระยะสั้นระยะยาวนะครับ ก็ติดต่อนะครับ แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ โอเค เรามานะครับวิเคราะห์ราคา Bitcoin กันนะครับ ในวันนี้นะครับ เรามาดูนะครับ ปรากฏการณ์เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ Bitcoin นะครับ เป็นแท่งแดงนะครับสองวันติดตั้งแต่วันอาทิตย์และก็วัน จันทร์นะครับ ก็ลงต่ำมาที่นะครับทะลุนะครับ แนวรับของผม สามสองหกเก้าศูนย์ นะครับแต่ว่าไม่ทะลุ เส้น downtrend ของผมนะครับที่ตีไว้นะครับเห็นไหมครับแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็เปิดตัวขึ้นมาที่นะครับเหนือราคา สามสองหกเก้าศูนย์ นะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าตอนนี้นะครับเรากำลังยืนอยู่เหนือนะครับเส้น downtrend นะครับซึ่งตรงนี้นะผมนะครับหรือนะครับเป็นเส้นนะครับด้านบนของ triangle pattern นะครับ และตอนนี้ก็พยายามจะนะครับดีดตัวเองกลับขึ้นไปยืนเหนือนะครับ channel ถัดไปนะเป็น channel ที่ สองนะครับจากด้านบนนะครับพยายามจะดันตัวเข้าไปนั่น channel ด้านที่สองจากด้านบนก็คือตั้งแต่ราคานะครับ สามหมื่น นะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ จนถึงนะครับ สามหมื่นแปดพัน นะครับนั่นก็เป็น channel channel ที่สองครับที่รองมาจาก channel ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับ แล้วนะครับวันนี้จะไปอย่างไรต่อนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ครับผมก็ประกาศในห้องเรียนแล้วก็ในห้อง Crypto Signal นะครับว่าเข้าช้อนซื้อได้ที่ราคาประมาณนะครับ สามหมื่นสามพัน ครับต้นๆนะครับเมื่อวานนี้ที่ผมประกาศนะครับให้เข้าซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยแล้วเมื่อวานก็วิ่งขึ้นไปสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสี่หกแปด นะครับแล้วก็โดนย่อตัวกลับลงมานะครับปัจจุบันก็นะครับลงมานะครับลงมาชนในแนวรับอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ วิ่งมาแตะเส้นสีน้ำเงินนะครับเส้น อี เอ็ม เอ นะครับห้าสิบนะครับใน time frame เอช วัน นะครับแล้วตอนนี้ก็ดีดตัวกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พยายามที่จะนะครับทะลุแนวต้านนะครับต้านเปลี่ยนเป็นรับรับเปลี่ยนเป็นต้านนะครับตรงนี้นะครับกำลังต่อสู้กันอยู่ก็คือ สามหมื่นสี่พัน นะครับเมื่อวานทะลุขึ้นไปแล้วแต่ก็โดนทุบกลับลงมานะครับวันนี้ก็จะต้องดันขึ้นกลับไปอีกนะครับนะครับ ตรงนี้นะผมมองว่านะครับถ้าทะลุขึ้น สามหมื่นสี่พัน ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่ย้อนกลับลงมา test สามหมื่นสี่พัน อีกเพื่อเป็นรับนะครับ แต่ครั้งต่อไปผมเชื่อว่านะครับถ้าทะลุขึ้นไปได้รอบนี้นะครับแล้วไปแตะ สามหมื่นห้าพัน ได้เนี่ยนะครับโอกาสที่จะมา test สามหมื่นสี่พัน เนี่ยมีไหมมีครับแต่นะครับอาจจะไม่ถึงนะครับรอบหน้านะผมว่าลงมา test สามหมื่นสี่พัน อาจจะไม่ถึงแล้วนะครับแสดงว่านะครับตอนนี้นะครับ Bitcoin นะครับค่อนข้าง healthy และค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็อาจจะเห็นนะครับวิ่ง sideway อยู่ในกรอบตั้งแต่ สามสองหกเก้าศูนย์ จนถึงนะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับเราจะเห็นวิ่งอยู่ในกรอบนี้อีกสักวันสองวันนะครับ ยกเว้นแต่นะครับ จะมีแรงกระเพื่อมจาก Elon Musk นะครับที่ ให้สัมภาษณ์ออกมานะครับตลาดจะ pick up นะครับแล้วก็จะสร้างแรงสั่นสะเทือนได้เนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ <coughs> ที่ราคาจะพุ่งขึ้นสูงได้ใน ไม่อีกกี่ชั่วโมงข้างหน้าหรือในอีก สองสาม วันถัดไปนะครับ ถ้าสามารถวิ่งทะลุนะครับ สามหมื่นสี่พัน ขึ้นไปได้นะครับรอบนี้แล้ววิ่งขึ้นไป test นะครับ สามหมื่นห้าพัน ได้นะครับคราวนี้นะครับจะเป็นสัญญาณซื้อที่ค่อนข้างจะนะครับชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วมีโอกาสที่ทะลุต่อไปในแนวต้านที่ สามหมื่นหกพัน นะครับห้าร้ อยสามสิบสี่ นะครับ และก็มุ่งหน้าไปนะครับ สามหมื่นแปดพัน นะครับที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับขึ้นไปแตะและโดนทุบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับสรุปครับตอนนี้นะครับ Bitcoin ก็ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนนะครับกลับตัวได้แล้วนะครับขึ้นเปลี่ยนเป็นขาขึ้นระยะกลางด้วยนะครับแต่ว่านะครับสัญญาณซื้อนะครับระยะยาวนะครับเติมนะครับยังไม่ชัดเจนนะครับเรียกว่าถ้าเข้าซื้อเพื่อเก็บกำไรระยะสั้นเนี่ยก็ยังสามารถเข้าซื้อได้นะครับที่บริเวณนะครับตั้งแต่ สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ จนถึงราคาปัจจุบันนะครับก็ยังสามารถเข้าซื้อเพื่อเก็บกำไรระยะสั้นได้นะครับก็สามารถตั้งขายได้นะครับที่ราคานะครับตั้งแต่ สามหมื่นแปดพัน จนถึง สี่หมื่น นะครับโอเคครับวันนี้นะก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับจะมีการอัปเดตนะราคา Bitcoin แล้วก็ส่งสัญญาณกันในห้องนักเรียนรุ่นหนึ่งรุ่นสองและก็ในห้อง Crypto Signal นะครับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์แล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ <laughs> เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆนะเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของ Fundamental นะปัจจัยพื้นฐาน และก็ในด้านของ Technical Analysis นะครับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ